อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเด้อ นะครับ ยามมื้อคืนนะนะครับผม เบิ่งเอานะครับผม มีนะครับกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวเขาเจ้าสิทยอยกางเต็นท์กันนะครับตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณห้าโมง น้อยๆหน้าหนาวมันค่ำเร็วนะครับพี่น้องนะครับ นะครับยามมื้อคืนนะครับ ก็สิมีไฟประดับ หน้าสวนเข้าสวนอีกนะครับผม บรรยากาศดีดีนะครับ คนมาบักหลายนะครับจักอย่างเป็นอย่างเนี่ยครับอันนี้ก็ไฟแผนกแม่ครัวนะครับเด้อ นะครับมื้อนี้กินฟรีนะครับปีหน้าซื้อบัตรเข้านะครับ <laughs> นะครับผม หมูอยู่ใส่หมูโตเฮา
หมูโตท่านได้ออกมา
อืม เฮ็ดกองเฟียงให้จังซี่แหละครับเป็นเทศกาลฤดูหนาวผู้ใดมีเต็นท์ก็มากางเต็นท์ลุงชันอยู่ไหนเต็นท์ลุงชัน เต็นท์อยู่ไหน เอาคือว่ามากาง โอ้ยกางโลด บ่เลี้ยวเนาะ
เขาจะเรียกมองกลาง
บ่ล่ะบ่ต้องเรียกดอกสิกางในน้ำติ นะครับบรรยากาศดีนะพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เขามาหลายนะครับ นะครับพี่น้องป้องปลายนะครับแล้วก็มีหมอลำขอเข่าพร้อมนะครับ มีหมอลำน้ำนะครับผม นะครับเต้นกับกลางทยอยกลางกันเรื่อยๆนะครับผมเป็นเทศกาลฤดูหนาวนะครับสำหรับ สวนเฮานะครับผม นะครับมื้อนี้ผมก็ได้นอนเต้นน้ำน้ำอันนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้พอท่านได้สวยงามพอปานใดนะครับเดี๋ยวสิถ่ายตอน เดือกๆให้เบิ่งอีกนะครับตัวนี้ โอ้ยคัก จะได้หาอาบน้ำอาบน้องนะครับ เขาเปิดไฟเปิดไฟละ หลอดหลอดหนาสวนเดี๋ยวเปิดไปหลอดกลางอะนะไปเปิดหลอดกลางอีกแล้ว เออนั่นละ โอ้ยหมอลำอยู่หน่อยขุมพี่น้องเอ้ยคักบ่ มีอยากเสียบ่ลุงชันจะว่า งานแรกของโลกเลยแหละหมอลำอยู่หน่อยขุมว่ะ สุดยอดนะครับ อันนี้ก็
เอาไปแข่งมาติดเลย
ยังอีกล่ะ
ไปแข่ง
ไปแจ้งอ่ะ ทีมงานอ่ะ เอาเขาบักนี้ไปใส่คือว่ามาตั้งโต๊ะ
เอาไปมาติดก่อน
บ่อันนี้มันตั้งอันคือบ่อัน ไปหยัง
ไปแข่งไปไหม
ไปแกล้งโอ้แกล้งทีมงานเด้หลาน
ทีมงานไม่ต้องทำ
โอ้ไม่ทองคำ
ฟังหมดอย่านอนไปว่ามัน
บอกมันมานั่งอยู่เด้ นอดนอดมาพี่นอด จัดหม่องรถเขาอยู่ รถมันขวางทางเขาว่าเขามาหลายอยู่ดิบ่ถอยมาอีก เขาเขามาหลายเด้มันรถมันมาเรื่อยๆมันบ่มีหม่องจอดรถเด้ บอกน็อตน็อตถอยรถอีกน็อตรถ รถ เอฟ ซี เขามันมาหลายเด้ นั่นแหละพูดน่ะ โอ้เจ็บคือคักแต่มื้อนี้ไหมเอาอย่างมัน
เขาโฮมลูก
โอ้ยตาย ใส่ด้วยใส่ด้วยเอาเปิด ทีมงานมีเออ เอาเอาไม้ทองคำ ขาขึงเลย นะครับ คือผู้ใดอยาก แม่นี่ครับเขามีป้ายมาขึงทีมงานไม้ทองคำนี่เป็นไหน นะครับผู้ใดที่บ้านเที่ยวเอาเห็ดป้ายมันที่ก็ได้นะครับเด้อ นะครับเทศกาลฤดูหนาวสวนไพฑูรย์ปีแรกนะครับปีแรกอีหลีนะครับ มีหมอลำวงบักใหญ่พี่น้องเด้อใบใหญ่อีหลีนะครับผมบ่ต้องมีเวทีนะครับ ยุคน้ำดินเลยนะครับผมจ้างมาสามแสนกว่าบาทพี่น้องนะครับ แพงบ่พี่น้องสามแสนกว่าบาทนะครับหมอลำขอเข่าพี่น้อง นะครับ คักอีหลีนะครับ ถอยถอยมาหลังนะรถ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 เขาเจ้าเข่ามาหลายนะถอยจังน้อยนี่เด้อ รถมาหลาย เอาไปจอดใส่นั่นก็ได้ เจ้ มีไฟกับพงกับพืชพร้อมนะครับเด้อ อันนี้คนมาท่านโฮมโตกันหลายนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ผมกำลังไหลกันมาหลายแห้งนะครับมื้อนี้ นะครับ เอฟ ซี ในหมู่บ้านนี่พี่น้อง <laughs> นะครับเป็นปีแรกนะครับเป็นปีแรก
งานประจำปีฤดูหนาว
เอางานประจำปีฤดูหนาวเนาะปีแรกนะครับแล้วก็ที่จัดทุกๆปีนะครับ แต่ว่าพี่น้อง ถ้าเก็บบัตรก็บ่ได้เก็บบัตรหรอกพี่น้องเตรียมอาหารมาเองเลยนะครับจัดจัดให้นะครับจัดให้ ปีแรกปีแรกนะครับ ย่างเนื้อบ่เอิ้นเขามานั่งน็อต เอิ้นทีมงานเขามานั่งก่อน เรายาอยู่ไสนนไปหามาตัว
เอาปลาบึกบ่ทุน
อยู่ไสอีกล่ะ
เอาปลาบึกบ่
โอ้ตายแล้ว
ปลาบึก
อยู่ไสอีกล่ะ
วันได้
เอามาหยังเอามันไว้
ปล่อยแล้ว
เออปล่อยมันไหนตัวมัน
<laughs> ว่าแต่แต่เจ้าจะเอาผมมาทันแล้วปล่อยแล้ว
บ่บ่บ่ นะครับเป็นปีแรกนะครับปีหน้าปีรุ่นนะครับผมได้จัดแต่ว่าวงดนตรีอาจจะใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับ เป็นเทศกาลฤดูหนาวประจำท้องถิ่นนะครับหรือว่าประจำหมู่บ้านเฮาเลยนะครับ เป็นอย่างคือจัดเพราะว่าผมไม่อยากให้ ไปเที่ยวไกลๆหรือว่าพวกผู้ทำบุกทำเบื่อมันหาลังคนเขาเจ้าบ่มีเงินบ่มีรถบ่มีหยังเขาก็จัดกันในชุมชนเขาเรียกว่าเทศกาลฤดูหนาวนะครับ เพราะว่า หลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับเขาจะจัดเทศกาลฤดูหนาวกันนะครับ ส่วนมากก็สิจัดอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวดังๆนะครับแต่ว่าผมดิมีวัตถุประสงค์ก็คือจัดในสวนเกษตรของเรานะครับจัดในสวนเกษตรหนึ่งพี่น้องเขาไม่ต้องลงทุนอย่างหลายเลยนะครับมาแต่ตัวเปล่าก็ได้เดี๋ยวจัดอาหงอาหารนะครับผมก็สิมีเตรียมไว้ให้แน่พี่น้องมีก็เอามาเอามานำก็ได้นะครับ นะคืออย่างที่มื้อนี้ขาหมูสองตัวนะครับหมูตัวบักใหญ่นะครับหมูจี้นะครับ ครับหลายอย่างนะครับ นั่งคอยติดตามเบิ้งนะครับเด้อคนก็เริ่มหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับหมอลำเล่นทุ่มหนึ่งนะครับ นะครับ พี่น้องปองไปก็เริ่มมาหลายเด้อพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศหน้าสวนเฮาเด้อครับเด้อ เวลาก็ประมาณหกโมงน้อยๆนะครับหกโมงสิบกว่านาทีนะครับ มันนั่นค่ำเร็วแน่จักหน่อยนะครับตัวนี้ นะครับ เมื่อไฟหลอดนั่นนะบ่ติดนะ
เอาบุญวังกันลืมรีหมด
โอ้ตาย อยู่น้ำอยู่น้ำเบาอยู่น้ำเบา ลูกเขยกับพ่อเฒ่ามันคือกันครับ นะครับ ผมจัดจัดเทศกาลฤดูหนาวปีแรกนะครับปีหน้าอาจสิงานใหญ่กว่านี้นะครับเด้อ อาจสิพร้อมกว่านี้แหละครับแต่ว่าตำนี้ก็โอเคนะครับผม นะครับทีมงานมามากหน้าหลายตานะครับนี่ นั่งกองฟางผู้ใดมีโต๊ะปิกนิกโต๊ะหยังก็มานั่งได้นะครับเด้อ แล้วก็ที่มีหมอลำให้เล่นมีดนตรีจังซี่นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวสิพายางเบิ้งนะครับมีผู้ใดแน่นะครับ นี่ก็มีทีมงานช่างน็อตโซล่าเซลล์นะเออช่างช่างน็อตบ้านนานะครับ ก็มานะครับ นี่ครับย่างหมูแล้วก็ขาหมูพร้อมนะครับ กับแก้มมีไปกับแก้มสัว ฮะ
ยังบ่มีครับ
เออย่างเอาเด้อย่างเอาย่างเอาซอยกันนะครับ อู้คัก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  เป็นไง หมอลำใกล้เรียนแล้วสู้กับซอยแต่ของเองนี่เห็นว่ากระได โอ้ยตาย เอาอย่างนั้นป้ายอย่างนั้น พลังใบ อีกอันหนึงอย่างนั้น โอ้อันนี้คือ พลังใบ ว่าทุพลังใบอย่างนี้ใบกล้วยบ่ เอาพุ่นเด้ข้างหน้าเด้เอามาด้วย เออเอามาเอามานี่นะเอามาด้วยเออ พลังใบใบกล้วยนะครับ ใบอย่างใบกระท่อมบ่อน เสรีชนคนพลังใบ มีบ่เบิดไป <laughs> มีบ่มีบ่ เอามาจาก จากจึกสองจึกเนี่ยนะพลังใบ ใส่อันกลางเต็นท์ไปนี่ ฮะ ใส่
ผู้ใดว่าเขานอนเดิน
บ่นอนสิโอ้ตาย พลังใบมาเตรียมสูตรนะครับ เดี๋ยวหมอลำก็เล่นนะครับ อันนี้ยังเนี่ยนี่ อันนี้ไม้ทองคำ ตายอันนี้ ไม้ทองคำ อันนี้ทีมงานยังครับนี่ อันนี้ไม้ยังนี่
พักพักยังนี่
ฮะ อันนี้ออกจากหลังไปนี่ โอ้ยลุงยศเด้ นี่ยังอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
อันยังอัน ใบกล้วยพลังใบกล้วยเอา อันนี้ป้าที่ป้าไปไหน
ได้มากลมหนึ่งอ่ะแต่บ่กล่าวลงมาว่ะ
มันต้องเป็นลังมา
โอ้ยมันบ่มีดอกลังลังต่างหาก
ลูกน้องพวกลังมาทวนลูกน้องพวกลังได้
ลูกน้องต้องมาพูดละลังนี่ลูกน้องมีรายได้อะ โอ้เจ้าคนเดียวเนาะคนอื่นบ่เกี่ยวเด้อ
ลังเดียวบ่พอดอกได้เงินบ่แม่นหน่อย
เออ อันนั้นเวทีหมอลำนะครับเด้อ
ลูกน้องสวนเบิดไปมือมืออะไรลูกน้องสวนเบิดไปมือ
เออ แมน เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อเทศกาล
น้ำใบกล้วยแซ่บบ่
ถ้าเขาเป็นลูกน้องนี่โอ้ยเฮาให้สองลังพุ่นล่ะ
น้ำใบกล้วยแซ่บบ่
เขาเสียบดีอยู่เด้อ
น้ำใบกล้วย
เขาลิ้นให้อยู่เขาลิ้นให้อยู่ นะครับทีมงานมาหลายนะครับคุณนะ สวยงามสวยงามนะครับอันนี้ป้าแล้วนะครับเตรียม เตรียมยังไงป้านี่เตรียมน้ำอยู่น้ำกินมากินพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมย่านย่านย่านบ่มีน้ำกิน อันนี้ยังป้านี่
ยำขนมจีน
ใส่ใส่นะครับ
เออ
นี่ครับผู้ใดมาเที่ยวนะครับก็ต้องจังซี่นะครับเด้อหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง
จะเกินจะเกิน
บ่บ่เกินบ่เกินครับมีหมูสองตัวอยู่ครับ <laughs> นี่ครับปลาล้ำปลาล้ำนะครับ บรรยากาศดีนะพี่น้องเด้อนะครับ
เอาลูกชิ้น
อันนี้ยังลุงอันนั้นยังอัน
เอาลูกชิ้นให้มันจากอันนี้
อันนี้ยังอัน
ต้มขาคอ
โอ้คัก ยายอ้วนเบิดออกเบียร์ไปนี่ ป้าพินเนี่ยไปสินี่ ออกไป
ได้ยินว่า
นะครับ ครับ
ข่อยว่ากินเบียร์เด้อข่อยกินอันนี้
กินยำปลาทู
กินเหล้าสีกินเหล้าสีเด้อ
บ่ต้องห่วงดอกเหล่าสีเดี๋ยวมีเรื่อยๆ อันนี้ย้ำหน่อยว่าปะ
ยำ
อันนี้เอาเตรียมมาได้เลยนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดที่มานะครับเทศกาล ฤดูหนาวนะครับ <laughs> นี่ทั้งสี่เลย เต่าแกไม่หมูไอ้สองตัวอยู่หรอกมันนี่เด้อ นะครับ อันนี้ย้ำสดๆมาปะ
แม่น
ไม่เราเตรียมพร้อมครับอีหลีวะ
เก็บมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ นะครับขาดเหลือยังบอกป้าล้ำได้นะครับพ่อยาก อืมไม่ต้องห่วงเออ อุ้ยคักว่าอัน ไปอันยังก่อนคือป้าคักก็ไปเที่ยวหม่องไกลๆพุ่นล่ะพี่น้อง
ไปเที่ยวเชียงใหม่
อันนี้ฟรีนะครับฟรีบ่ได้เช่าสถานที่นะครับ
อันนี้สมสมพักแฟน
นี่
ครับบริการ
เอ้ยสมพักเสียนสม
สมอีก
ทีมงานหมอลำนะครับ
พักเสียน
หมอลำใกล้สิเรียนแล้วหมอ
ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับเสียไปโน่น
หมอลำใกล้สิเรียนแล้ว
กับเจโนสุดสวยกันนะครับผม
เดี๋ยวสิย้ำก่อนพี่น้องเด้อ
ที่ มอบโอกาสให้ทีมงาน เจ พี Music Sim
บรรยากาศดีดิ
ได้มา
ก็ไปซื้อตัวมึงไปซื้อตัว
ทำการแสดงที่
เดี๋ยวให้อีกหน่อยมีอีกอยู่ป่ะ
บ้านสวนของท่านนะครับผม
เออโอเคโอเค
ขอให้ครอบครัวของท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับแถวขาดจากภัยวัดทั้งปวงกันนะครับผม
เอามาเลยเอามาเลยเต็มที่
ครับเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
ถ้าเจ้าภาพพร้อมแล้วกลับมาบอกกับทีมงานหมอลำเด้อครับเดี๋ยวนี้หนึ่งทุ่มห้านาทีกันครับผม
ครับ มาท่านได้พร้อมครับผม กำลังย้ำขนมเตียนอยู่
อ่าเล่นสามทุ่มห้าทุ่มหรือจังใดนะครับ
<laughs> เจ้าภาพพอท่านได้พร้อม เดี๋ยวให้อีแม่มาเปิดงานก่อน
ยาวาจากของเฮาก็ได้ผม
ไปอุ้ม ไปอุ้มเรามาเด้อ
พี่น้องคนมาหลายแห่งนะครับเป็นมื้อนี้นะครับ
คณะเจ้าภาพนะครับ
นะครับ
บางสาวสิยินมากนะครับ
ย่างหมูนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับปาร์ตี้นะครับ
โอ้ดังมา
เทศกาลหน้าหนาวฤดูหนาวเฮานะครับ
สวัสดี
สำหรับสวนไพฑูรย์พี่น้องเบิ่งเอาเลยนะครับ
อย่าง
งานน้อยๆนะพี่น้องแต่ว่าก็นะครับ
เลิศทดสอบ
อิ่มเอิมไปด้วยครับ นะครับพี่น้องปองปายมีความสุขหลายนะครับ
นิดหน่อยนะครับ
มีวงดนตรีนะครับมีนี่แหละครับ มา มามากหน้าหลายตานะครับผม นะครับ โอ้ยบักเมื่อมบักเมื่อมขึ้นแล้ว บักเมื่อมขึ้นเวทีปุ่นน่ะโอ้ย ปวด <laughs> โอ้ย คักแล้วคักแล้วไปตบรางวัลเร็วเร็วเร็ว เป็นไงเชิม มีอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะไปอยู่ เดี๋ยวหน้าไป เออ